สวัสดีค่ะ สวัสดี user ใหม่ทุกท่านเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้แอดมินนะคะ ชื่อแอดมินแฟร์ค่ะ เดี๋ยวแฟร์จะพาทุกคนนะคะ เข้าไปเรียนรู้วิธีการใช้งานระบบหลังบ้านของเรานะคะ ใครที่สมัครเข้ามาแล้วเนี่ยก็อยากจะทราบใช่ไหมคะว่า เราจะต้องเริ่มต้นเรียนรู้จากตรงไหน มีหน้าตาอะไรที่แบบเป็นเมนูที่สำคัญที่เราจะต้องเริ่มต้นใช้งานบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้วิธีการใช้ระบบพร้อมกันเลยค่ะ ไปค่ะ โอเคค่ะ หลังจากที่เรากดเข้ามาในระบบหน้าเว็บไซต์หลังบ้านของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวแฟร์จะ Overview ให้ดูคร่าวๆนะคะว่าเมนูแต่ละเมนูเนี่ยสามารถใช้งานทำอะไรได้บ้างนะคะ ก่อนอื่นเลยนะ เวลาที่เราเข้ามาในระบบแล้วเนี่ย สิ่งแรกที่เราจะเห็นเลยนะคะ ก็คือตรงนี้ค่ะ จะเป็นตัวโลโก้ของแบรนด์ที่เราสมัครเข้ามานะคะ อยู่ตรงกลางเลย แล้วก็จะมีมุมบนด้านซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นโลโก้ของเราเหมือนกันนะส่วนตรงนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ เวลาที่เราเข้ามาแล้วเนี่ย มุมบนด้านขวามือนะคะ จะเป็นชื่อจริงและนามสกุลจริงของเรานะคะ หรือบางคนจะขึ้นเป็นเบอร์โทรศัพท์นะคะ ที่เราใช้ลงทะเบียนเข้ามานะ ถ้าหากว่าข้อมูลตรงนี้ค่ะ ผิดนะคะ แบบอาจจะพิมพ์ผิด มีคำผิดนะคะ มีคำเกินพวกนี้ค่ะ ให้เราทักกลับไปหาน้องแอดมินนะคะ เพื่อที่จะให้น้องแก้ไขข้อมูลตรงนี้ให้ถูกต้องค่ะและตรงตำแหน่งตรงนี้นะคะ จะเป็นตัวแทนจำหน่ายสำหรับใครที่สมัครเข้ามาเป็นตัวแทนกับเรานะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวแอดมินจะพาไปดูนะคะว่าเมนูทั้งหมดด้านซ้ายมือตรงนี้นะคะ มีฟังก์ชันมีหน้าที่การใช้งานอะไรบ้างสำหรับมือใหม่เนี่ยจะต้องโฟกัสที่เมนูไหนนะคะ เพราะว่าเมนูเรามีเยอะเหลือเกินนะเดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ อันดับแรกเนี่ยเวลาที่เราเข้ามาเนี่ยเมนูแรกจะขึ้นว่าหน้าแรกนะคะ ตรงนี้ไม่มีอะไรค่ะ เวลาที่คลิกมาเนี่ยก็จะเป็นตัวโลโก้ของแบรนด์นะคะ เป็นการ recheck ว่าเราสมัครถูกแบรนด์นะ โอเค ประมาณนี้นะคะ ไม่มีอะไรค่ะ แต่เมนูที่สำคัญนะคะ ที่แอดมินอยากจะให้ทุกคนโฟกัสสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะคะ ให้เราเลื่อนลงไปเกือบด้านล่างสุดเลยนะ ไปเจอเมนูที่ชื่อว่าโปรไฟล์นะคะ โอเคสำหรับเมนูโปรไฟล์นะคะ เวลาที่เราเข้ามาแล้วก็จะหน้าตาเป็นประมาณนี้เลย จะมีในส่วนของบัตรตัวแทนนะคะ มีในส่วนของข้อมูลความปลอดภัย หรือใครต้องการที่จะเปลี่ยนรหัสผ่านเพื่อที่จะเข้าเว็บไซต์ ก็สามารถที่จะเข้ามาเปลี่ยนที่หน้านี้ได้ค่ะ แล้วก็จะมีในส่วนของการใส่ข้อมูลบัญชีธนาคารเพื่อรับค่าคอมมิชชั่นนะคะ มีในส่วนของการแนบบัตรประชาชนเพื่อใช้ยืนยันรับค่าคอมมิชชั่นเช่นกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเมนูถัดไปนะคะ เมนูนี้ก็สำคัญเช่นกันค่ะ สำหรับใครที่ต้องการจะขายสินค้านะคะ เราอยากจะมีผู้ช่วยในการแจ้งเตือนเป็นเลขาส่วนตัวของเรานะคะ ในการใช้ LINE Notify เพื่อที่จะเช็คยอดเช็คสลิปโอน หรือว่าจะเช็คในส่วนของการจัดส่งพวกนี้ค่ะ สามารถที่จะเพิ่ม LINE Notify ตรงนี้เข้าไปนะคะ แล้วจะมีบอทแจ้งเตือนส่วนตัวในมือถือของเราผ่าน LINE Notify ค่ะ และสำหรับมือใหม่นะคะ เมนูถัดไปเนี่ยก็เป็นเมนูที่สำคัญเช่นกันนะคะ ใครที่ต้องการจะเรียนปรับพื้นฐานออนไลน์นะคะ ให้เราคลิกตรงเมนูนี้เลยค่ะ คำว่า คลาสออนไลน์นะคะ ให้เรากดเข้าไป พอเรากดเข้ามาแล้วนะคะ ตรงนี้ก็เราสามารถกดเข้าไปได้อีกรอบ จะเป็นในส่วนของบทเรียนเกี่ยวกับ Facebook Instagram นะคะ มี LINE OA แล้วก็มี TikTok ค่ะ เราสามารถที่จะเลือกเรียนตามบทเรียนที่เราต้องการได้เลยนะคะ สมมุติว่าแอดมินจะเรียน Facebook ใช่ไหม ปรับพื้นฐานออนไลน์เกี่ยวกับ Facebook คลิกเข้าไปเนี่ยก็จะเป็น e-book นะคะ ใครที่ต้องการจะเรียนผ่าน e-book ก็ให้เรากดเข้าไปได้เลย อันนี้จะเป็นในเรื่องของ 25 สูตร การเขียนโพสต์ขายหยุดสายตาคนดู เราก็สามารถที่จะอ่านข้อมูลตรงนี้ได้เลยค่ะ หรือใครที่อยากจะเรียนเป็นวิดีโอนะคะ แอดมินขอกดย้อนกลับ เวลาเรากดย้อนกลับก็กดตรงนี้ได้เลยนะคะ ก็จะมีเป็นวิดีโอ จะมีเรียนการทำ Facebook จากมือถือหรือทำ Facebook จากคอมพิวเตอร์นะคะ ก็ให้เรากดเข้าไป นี่ก็จะมีอธิบายแบบละเอียดเลยนะคะ
ค่ะสำหรับ EP 1นะคะ เราจะมาเริ่มต้น
นี่ก็
ค่อนข้างสมบูรณ์เป็น
จะมีอาจารย์
ภาษาเมืองที่อาศัยอยู่แล้วก็เมืองเกิด
สอนเข้าไว้นะคะ โอเค สำหรับเมนูพื้นฐานมือของมือใหม่นะคะ ที่เพิ่งเข้ามาใช้ระบบเนี่ย ก็จะมีประมาณนี้เลย เดี๋ยวพาไปดูเมนูอื่นๆนะคะ ในส่วนของใครที่ต้องการที่จะเริ่มสร้างรายได้แล้วเนี่ย เราก็จะเข้าไปดูเมนูตรงนี้เลยค่ะ คำว่าคลังโฆษณานะคะ คลังโฆษณาตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลในส่วนของ สินค้าที่เราสมัครเป็นตัวแทนเข้ามานะคะ คลิกเข้าไปจะขึ้นคำว่า คอนเทนต์โฆษณา กดเข้าไปอีกนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับสินค้าของเรา ก็จะเป็นข้อมูลทั้งหมดเลย จะมีทั้งรูปภาพวิดีโอนะคะ และสำหรับใครที่ต้องการจะเข้าไปดู Facebook หลักของ แบรนด์นะคะ ให้เรากดเข้าไปตรงนี้นะคะ คลิกดูตัวอย่างเพจหลักที่ยิง เราก็กดเข้าไป เพจหลักที่ใช้ยิงแอดสมมติอันนี้ แอดมินทำเป็นตัวอย่างมาให้ดูนะคะ ปกติตรงนี้จะเป็น Facebook ของแบรนด์นะคะ เวลาที่เรา คลิกเข้าไปแล้วก็จะเป็นเพจของแบรนด์นั้นๆเลย อันนี้ก็จะเป็นตัว Mock up ที่แอดมินเอามาให้ดูนะคะ เห็นไหมว่ามันเป็นเพจนะ โอเค แล้วก็เมนูถัดไปนะคะสำหรับใครที่เริ่มขายของและหรือว่าเริ่มที่อยากจะรู้ว่าสินค้าที่เราสั่งไป หรือว่าเปิดบิลเนี่ยมีสินค้าอยู่ทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ ให้เรากดเข้าไปตรงเมนูนี้ได้เลยนะคะ เมนูที่ชื่อว่าสินค้าคงเหลือค่ะ กดเข้าไป ตอนนี้แอดมินยังไม่ได้มีสินค้านะคะ มันก็เลยจะยังไม่ขึ้น แต่สำหรับใครที่เปิดบิลแบบเยอะๆ หรือเปิดบิลฝากส่งนะคะ ตรงนี้จะมีข้อมูลเกี่ยวกับสินค้านะคะ จะเป็นรูปสินค้านะ ตรงด้านซ้ายมือ และด้านขวาตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นข้อมูลว่าเรามีสินค้าที่เราฝากส่งอยู่ที่คลังสินค้าของบริษัทจำนวนเท่าไหร่นะคะ ก็จะขึ้นมาเลย อย่างเช่นสมมุติว่าเราเปิดบิล100กล่องใช่ไหม มีการส่งไปที่บ้านตัวเอง หรือว่าส่งไปที่บ้านลูกค้าแล้วเหลือ 70 กล่อง ตรงนี้มันก็จะขึ้นว่า 70 กล่องนะคะ มีสินค้าที่เราฝากไว้ที่บริษัท 70 กล่องค่ะ โอเค สำหรับเมนูถัดไปนะคะ ก็จะเป็นเมนูที่ชื่อว่า Telechat นะคะ ตรงนี้เมนูที่2ให้เรากดเข้าไปเลยค่ะ หลังจากที่เรากดเข้าไปแล้วเนี่ย ก็จะขึ้นคำว่าเครดิตนะคะ เดี๋ยวแอดมินอธิบายเมนู Telechat ตรงนี้ให้ฟังคร่าวๆก่อนนะคะว่า Telechat ตรงนี้ทำงานอะไรบ้าง เมนู Telechat ตรงนี้นะคะ คือการที่เราใช้บริการหรือได้รับบริการฟรีนะคะ ของบริษัทในการที่บริษัทเนี่ยจะให้แอดมินเข้ามาตอบในเพจของเรา 24 ชั่วโมงนะคะ มีการตอบ มีการคีย์ข้อมูล คีย์คำสั่งซื้อให้เรานะคะ ตรงเงื่อนไขตรงนี้ถ้าหากว่าเราไม่มั่นใจว่าเราได้รับบริการฟรีไหม ก็ให้เราสอบถามที่น้องแอดมินได้นะคะ แต่โดยทั่วไปคนใหม่ที่สมัครเข้ามาจะได้รับบริการฟรีประมาณ 1 เดือนค่ะ โดยเมนู Telechat ตรงนี้นะคะ จะผูกกับ Facebook ของเรา เดี๋ยววิธีการผูกเนี่ย แฟร์จะสอนรายละเอียดอีกทีนะคะ อันนี้อธิบายให้ฟังคร่าวๆก่อนนะ โอเค เดี๋ยวไปเมนูถัดไปก่อนนะคะ เมนูถัดไปเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของรายชื่อลูกค้านะคะ เป็นเมนูที่ 4 เลยค่ะ หลังจากที่เราเปิดเพจยิงแอดปิดการขายเข้ามาแล้วนะคะ เราก็จะมีการคีย์ข้อมูลลูกค้าเพื่อที่เราจะส่งสินค้าไปให้ลูกค้าที่บ้านนะคะ เราก็เข้ามาดูรายละเอียดตรงนี้นะว่าน้องแอดมินคีย์ข้อมูลลูกค้าของเราไปแล้วกี่คนนะคะ หรือเป็นเราคีย์เองก็ได้นะ ใครที่มีลูกค้าเยอะๆนะคะ 100 คน 200 คนก็สามารถเข้ามาดูรายละเอียดตรงนี้ได้เลย ก็จะมีในส่วนของบริษัทหรือชื่อลูกค้านะคะ ตรงนี้ มีวันที่คีย์หรือวันที่ซื้อนะคะ แล้วก็มีเบอร์โทรของลูกค้าค่ะ เดี๋ยวเราไปเมนูถัดไปเลยนะคะ เมนูที่ชื่อว่า Wallet ค่ะ ให้เรากดเข้าไป พอเรากดเข้าไปแล้วเนี่ยจะเจอหน้าตาประมาณนี้นะคะ เมนูนี้เนี่ยจะใช้ในการเติมเงินเข้าไปใน Wallet นะคะ เพื่อที่เราจะ ใช้ในการชำระค่ากล่อง ค่าแพ็ค ค่าส่ง ค่ายิงแอด หรือค่าต่างๆอะไรก็ตามที่เราจะต้องเติมเงินเข้าไปในเว็บไซต์หรือว่าแพลตฟอร์มนี้นะคะ เพื่อที่จะชำระเงินค่ะ เดี๋ยวรายละเอียดตรงนี้นะคะ ก็ให้สอบถามน้องแอดมินได้นะคะว่าถ้าเราจะ ทำการฝากส่งเนี่ย เราจะต้องเติมเงินเข้าไปใน Wallet เท่าไหร่อะไรยังไง เดี๋ยวจะมีน้องแอดมินช่วยให้คำตอบนะคะ การเติมเงินเข้าไปใน Wallet ตรงนี้เราจะต้องเติมเข้าไปก่อนที่จะไปชำระค่าบริการต่างๆนะคะ แล้วก็ในเมนูถัดไปนะคะ ที่แอดมินแนะนำก็คือจะเป็นเมนูชื่อว่าสั่งสินค้าค่ะ เป็นเมนูที่3นะคะ ให้เราคลิกเข้าไป เมนูนี้หลังจากที่มีลูกค้าเข้ามาแล้วนะคะ เราก็ต้องการที่จะสั่งสินค้าไปให้ลูกค้าใช่ไหมคะ ให้เรากดเข้าไปตรงคำว่าโอนธนาคารนะคะ ตอนนี้ จะได้เป็นโอนอย่างเดียวนะ สำหรับเก็บปลายทางเรากำลังพัฒนาอยู่นะคะ ตอนนี้ยังใช้งานไม่ได้ ให้เราคลิกตรงปุ่มสีม่วงตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะให้ลูกค้าโอนเงิน อันนี้ก็เป็นเมนูการสั่งสินค้านะคะ สินค้าของเราก็จะขึ้นมา เราก็สามารถที่จะเลือกแล้วก็ชำระเงินได้ค่ะ ส่วนเมนูถัดไปนะคะ เมนูชื่อว่ารายการสั่งซื้อกดเข้าไปเลยนะคะ เป็นเมนูที่5 อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของลูกค้าของเรานะคะ ที่แอดมินหรือว่าเราเองเข้าไปคีย์นะคะ ก็จะเป็นพวก หมายเลขคำสั่งซื้อ แจ้งว่าสั่งซื้อวันไหนเวลาเท่าไหร่นะคะ ลูกค้าชื่ออะไร สั่งมาจากช่องทางไหนจำนวนยอดเงินเท่าไหร่นะคะ ลูกค้าชำระเงินหรือยังสถานะการจัดส่งนะคะ เป็นยังไง มีหมายเลขการจัดส่ง ก็สามารถที่จะเข้ามาเช็คตรงนี้ได้เลยนะคะ ใครที่ต้องการจะดูรายละเอียดเกี่ยวกับลูกค้าของเราค่ะ หลังจากที่เราสั่งสินค้าขายสินค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ สิ่งที่เราต้องการจะรู้ถัดไปเนี่ยก็คือจะเป็นในส่วนของเมนูการเช็คค่าคอมมิชชั่นของเรานะคะ โดยการให้เรากดไปที่เมนูนี้เลยค่ะ ตรวจสอบรายได้นะคะ ให้เรากดเข้าไป ตอนนี้ ของแฟร์ยังไม่ได้มีการสั่งซื้อหรือว่ามีค่าคอมมิชชั่นนะคะ แต่ใครที่ มีค่าคอมมิชชั่นแล้วค่ะ เวลากดเข้ามาก็จะขึ้นเป็นรายละเอียดเลยนะคะ ว่าได้รับค่าคอมมิชชั่นจากใครเท่าไหร่วันไหนนะคะ ก็จะขึ้นมาที่หน้านี้เลยนะคะ แล้วก็จะเป็นตรงนี้คำว่าคอมมิชชั่นตรงนี้ก็จะเป็นคือการที่ บริษัททำการจ่ายค่าคอมมิชชั่นให้กับตัวแทนทุกคนนะคะ โดยการจ่ายค่าคอมมิชชั่นของเราเนี่ยจะตัดยอดทุกวันอังคารนะคะ แล้วก็โอนเงินให้กับตัวแทนทุกวันศุกร์ค่ะ ภายในวันศุกร์ของอาทิตย์นั้นๆนะ โอเคค่ะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นเมนูคร่าวๆนะคะ ที่ทาง บริษัทหรือว่าแบรนด์เนี่ยมีการเตรียมไว้ให้ตัวแทนทุกคนนะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามาเช็ครายละเอียดตรงนี้ได้ค่ะสำหรับใครที่อยากจะดูแบบละเอียดนะคะ เดี๋ยวแฟร์จะอธิบายเป็นเมนูแต่ละเมนูเพื่อที่จะสอนใช้งานแบบละเอียดอีกรอบนึงนะคะ ติดตามชมได้ค่ะ บ๊ายบาย